ครับ ผสมแล้วก็มาฉีดนะครับ ฉีดทับใบอ้อย แล้วก็ฉีดตออ้อยนะครับ ครับ วิธีการฉีด เครื่องฉีดครับ ฉีดละเอียดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตัดพันธุ์อ้อยไปแล้ว 62 เกือบ 63 นะครับ พื้นที่ก็ 4 ไร่งานนิดๆ นะครับ งานนิดๆ ก็ได้อ้อยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 14 14.7 จุด 8 นะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ อ้อย 8-9 เดือน ตัวนี้ก็ผสมน้ำมา 400 ลิตรนะครับ ปุ๋ย 4 สอบนะครับ ฉีดทับใบอ้อยไปเลยนะครับ